บอกไว้เลยว่าบัตรใบเดียวเนี่ยเราก็ผ่านมาแล้วเราก็ชนะเป็นที่หนึ่งของประเทศเพราะฉะนั้นคนที่มักกล่าวหาว่าพวกเราอยากได้บัตร2ใบเนี่ยเพื่อที่จะชนะเพื่อเอาเปรียบคนอื่นใบเดียวเราก็ชนะมากด้วยขอความเป็นธรรมด้วย ของเราเองเนี่ยเพื่อไทยนี่แก้ข่าวก่อนนั่นนะเราเขียนแบบนี้เป๊ะบัตร2ใบสส400บวก100เราก็นับแบบปี40เป๊ะเพื่อไทยยืนหลักนี้มาตลอด นั่นก็หมายความว่าจุดยืนเราเหมือนเดิม ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 40 เคยใช้ระบบนี้ตัวเลขนี้แหละ 400 100 นี่ผ่านการวิจัยตอนนั้นว่าสภาพชนบทสภาพเมืองสภาพการดูแลประชาชนในพื้นที่สสควรจะ1คนต่อประชากรเท่าไหร่ก็มาคำนวณว่าถ้า 400 เขตเนี่ยมันก็ทำให้เขตเล็กลงสสก็ดูแลชาวบ้านได้ใกล้เคียงแต่ว่าถ้ามันเขตใหญ่ขึ้นสสหนึ่งก็ต้องดูประชาชนมากขึ้นเขตมากขึ้นการทุนทรัพย์น้อยนี่ไปในเขตเล็กพื้นที่แคบมันก็ไปได้ไปทั่วไปถึงแต่ยิ่งเขตใหญ่ออกไปเท่าไหร่นี่คนมีเงินยิ่งได้เปรียบคนไม่มีตังค์เนี่ยแค่น้ำค่าน้ำมันรถมันก็ไปไม่ทั่วแล้วแต่ถ้าเขตเล็กลงนี่มีน้ำมันรถเท่านี้ก็จนนี่มันก็ไปทั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าถ้ามันเขตเล็กลงโอกาสของคนไม่มีตังค์โอกาสของพรรคเล็กเขาก็ไม่เสียเปรียบพรรคใหญ่มากและที่สำคัญอื่นใดก็คือรัฐธรรมนูญที่เราคิดในมุมมองของเพื่อไทยที่ดีที่สุดคือรัฐธรรมนูญที่ประชาชนยอมรับไอ้400บวก100นี่คือสสรเมื่อปี 40 เขาเป็นคนเขียนมานะประชาชนเขียนมานะเพราะฉะนั้นจึงน่าจะอ้างอิงได้ว่า400บวก100นี่คือการคิดของประชาชนเมื่อปี 40 เขียนมา บัตรใบเดียวเนี่ยถ้ามันมีสสประเภทเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาเขตมีเขตอย่างเดียวก็ต้องบัตรใบเดียวมีปริศอย่างเดียวก็น่าจะเป็นบัตรใบเดียวแต่พอมันมีสสสองประเภทเลือกคนกับเลือกพรรคแล้วไปบังคับให้มีบัตรใบเดียวมันจึงทำให้ประชาชนเนี่ยถูกบีบให้ต้องเลือกเช่นเขาชอบนายสุทินมากเป็นสสถ้าให้เลือกคนเขาเลือกสุทินแหละเพราะสุทินใกล้ชิดสุทินดูแลชาวบ้านที่เขาอยากได้คนนี้แต่พรรคที่สุทินสังกัดเขาไม่ชอบเขาจำเป็นต้องก้ำกลืนฝืนใจเพราะสุทินกับพรรคมันบัตรมันเบอร์เดียวกันอะบัตรใบเดียวกันเลือกสุทินก็ได้พรรคเลือกพรรคก็ได้สุทินเพราะนั้นนี่เป็นบีบบังคับให้ประชาชนเลือกทั้งคนทั้งพรรคพร้อมกันที่ในทางตรงกันข้ามเขาชอบพรรคสุทินมากเขตนี้ชอบมากแต่ไอ้ไม่ชอบเลยไอ้ผู้สมัครเอานักเลงจากไหนมาเกลียดแทบตายอ่ะแต่ว่าเสียดายจำเป็นต้องเลือกพรรคถามว่านี่มันสะท้อนเจตนารมณ์ประชาชนไหมไม่แต่ถ้าเป็น2ใบอ่ะเอาชอบสุทินก็กาสุทินส่วนพรรคไม่ชอบไปชอบพรรคอื่นก็กาพรรคอื่นถามว่าประชาชนถูกกดดันไหมไม่แล้วมันสื่อถึงความต้องการที่แท้จริงไหมใช่และภาพรวมที่เราเห็นเลยก็คือบัตรใบเดียวนี่มันทำให้เกิดพรรคการเมืองเล็กน้อยเบี้ยหัวแตกกระจัดกระจายเต็ม ปัดเศษนี่แหละเต็มเลยแล้วมันก็นำมาซึ่งทำให้เกิดรัฐบาลผสม19พรรคซึ่งมันเป็นความอัปลักษณ์มากผสม1พรรค2พรรค3พรรคเขาก็คิดว่ามันไม่มีเสถียรภาพแล้วไอ้ระบบเดียวนี้อีกที่ทำให้พรรคการเมืองที่ไปเลือกตั้งกับชาวบ้านไปชูนโยบายว่าเกลียดคนนี้ไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาประยุทธ์แต่พอเขาเลือกตั้งเข้ามาปั๊บยุบแล้วก็ย้ายขั้วไปอยู่กับประยุทธ์มีการย้ายพรรควันที่คุณไปขอคะแนนกับชาวบ้านไปบอกว่าจุดยืนอย่างนี้เขาก็เลือกคุณเสร็จแล้วนี่เปิดโอกาสให้คุณหอบคะแนนไปอยู่กับคนที่เขาเกลียดที่สุดนอกจากไม่สนองเจตนารมณ์แล้วนี่มันเขาเรียกว่าทำลายหัวใจของผู้เลือกอีกด้วยเนี่ยรวมความแล้วเราก็เลยคิดว่าบัตรใบเดียวมันปัญหาเยอะ2ใบน่าจะดีที่สุด อาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยแต่บอกไว้เลยว่าบัตรใบเดียวเนี่ยเราก็ผ่านมาแล้วเราก็ชนะเป็นที่หนึ่งของประเทศการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี่ในระบบบัตรใบเดียวเพื่อไทยได้ที่นั่งสูงที่สุดมากกว่าพลังประชารัฐนะเพียงแต่ว่าเวลาไปตั้งรัฐบาลมันเทคนิคอะไรก็ว่าไปแล้วยิ่งคราวนั้นเนี่ยเราส่งไม่ครบทุกเขตด้วย350เขตนี่เราส่งเพียง250เขตเพราะนั้นนี่วันนั้นถ้าเกิดเราส่ง350เต็มคะแนนเราจะถล่มทลายกว่านี้ไหมเพราะฉะนั้นคนที่มักกล่าวหาว่าพวกเราอยากได้บัตร2ใบเนี่ยเพื่อที่จะชนะเพื่อเอาเปรียบคนอื่นโหใบเดียวเราก็ชนะมากด้วยขอความเป็นธรรมด้วยถ้ามันเป็นระบบการเลือกตั้งที่เรายอมรับร่วมกันถ้าเราแพ้ในกติกาที่เรายอมรับเราไม่มีอะไรจะต้องเสียใจเพราะฉะนั้นนี่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคิดว่าเราจะชนะเราจะแพ้นี่ผมว่าอยู่ที่ความศรัทธาของประชาชนแล้วความศรัทธานี่เราคิดว่าสร้างสมกันด้วยระยะเวลาไม่ใช่ทำวันใดวันหนึ่งด้วยก็มั่นใจอย่างนั้น